มีคนบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถผ่านโหมด Horsing Around ได้ในวัน April Fool Day ที่ผ่านมา คนที่ผ่านในวันนั้นเนี่ยจะได้รับอาชีพม้ามานะครับ รวมถึงจะเป็นม้าในร่างยูนิคอร์นซะด้วย
อืแสดงว่าเราก็ได้เป็นยูนิคอร์นนะสิครับ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ดังนั้นคลิปนี้เราจะไปพิสูจน์กันสักหน่อยว่าเราเป็นยูนิคอร์นหรือไม่ และเราจะจับหมาป่ามาเป็นลูกน้องด้วยเป็นไง หมาป่าเป็นลูกน้องยูนิคอร์นพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ตามมาเลย
ไปกันเลย
เอาล่ะ มาแล้วครับ ไหนหันไปดูลูกชายหน่อยสิว่าใช่หรือเปล่า อุ้ย โอ้โห
โอ้โห
ไม่ต้องลุ้นเลย ไม่ต้องลุ้นเลย ใช่ใช่รีบอร์นเป็นยูนิคอร์น
เฮ้ยพ่อก็เป็นยูนิคอร์นครับ
โอ้แจ๋วเลยลูกอันไหนกล่องพ่อเนี่ย
อันนี้กล่องผมครับ
อ๋อกล่องล่างของพ่อใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โหแสดงว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับ skin ยูนิคอร์นสินะ
ยอดเยี่ยมไปเลย
แถมวันนี้โอ้โห ของเยอะนะเนี่ย
โอ้โหแน่นอนครับ
สงสัยยูนิคอร์นตัวนี้จะรวยนะ แถมวันนี้นะครับเรายังมีรถไฟอีกด้วยนะครับ ครั้งก่อนที่เราเล่นโหมด Horsing Around ไปเนี่ย เราไม่มีรถไฟนะเราต้องเดินเท้าไปถึง 80,000 เมตร ซึ่งน่าสงสารมากๆ แต่วันนี้ในร่างยูนิคอร์นของเรา เราสามารถขี่รถไฟไปได้ครับ
แจ๋วไปเลยครับ
โอเคพ่อลองแปะแผ่นป้ายดูแล้วครับ แต่ไม่แน่ใจว่าร่างยูนิคอร์นของเราจะ โอ้รีบอร์นติดอ่ะรีบอร์นอ้วนจัดนี่ดูพ่อ เอ้าพ่อก็ติดเหมือนกันนี่หว่า
แสดงว่าพ่อก็อ้วนนะสิครับ
โอ้โหจบเลย ดูเหมือนว่าแผ่นป้ายที่เราติดนะครับ เราจะไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ งั้นเราก็เอามาแปะหน้าต่างแทนแล้วกันนะ กันกระสุน ไปครับ การผจญภัยของม้ายูนิคอร์นใจดี เพื่อออกตามหาลูกน้องที่เป็นหมาป่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เจ้ามาตัวน้อย เจ้ามาตัวจ้อย เอ้ย นั่นมันหมู่บ้านนี่
เฮ้ย
เฮ้ยมีโอ้มีคาวบอยอยู่ข้างๆด้วยอ่ะพ่อเองพ่อเองลูกดูพ่อดูพ่ออุ้ยมีตัวระเบิดด้วยอ่ะเอ้ยไม่ตัวระเบิดอยู่หลังพ่อ
ยิงให้แล้วครับ
อีกตัวนึงโอเคโอ้โหมันระเบิดพวกเดียวกัน เราจะใช้ความเร็วของยูนิคอร์นนะครับ ในการลากพวกมันมา ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว เรียบร้อยครับซอมบี้โดนเผากันหมดหมู่บ้านเลย แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมืดแล้วนะลูกชายทำไงดีเนี่ยเพราะว่าเราแอบในนี้ไหมในธนาคารก่อนไหม
อ๋อก็ดีนะครับ
เดี๋ยวพ่อจะรับหน้าที่เก็บซากศพที่ใช้เทมหมาป่าเองครับ เอาให้หมาป่ากิน ส่วนลูกก็เก็บแต่ของมีค่าก็พอโอเค
โอเคครับ
สวยงามยูนิคอร์นเราแบ่งหน้าที่กันแล้ว
ชิว
ระหว่างทางถ้าเจอหมาป่าอย่าลืมบอกพ่อนะครับ
ๆครับผม
เราจะต้องเป็นราชาหมาป่ายูนิคอร์นให้ได้เลย
ยังไงนะครับ
ผสมกันไง
อ๋อราชาหมาป่ายูนิคอร์น <laughs> พ่อครับหมาป่าครับ
เจอแล้วเหรอ
ครับผมลงแล้วนะครับ
โอ้โห นั่นไงครับ มากี่ตัวน่ะ
สามตัวครับ
เฮ้ย3ตัวเหรอเอ้ยพอดีเลยพ่อเตรียมมา3ศพ 1
เฮ้ย
2แล้วก็อีกศพนึง โอเคทุกตัวเป็นเพื่อนกันหมดแล้วครับตอนนี้จากนั้นก็จับมันขึ้นไปลูกพระจันทร์สีแดงลูกเร็ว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 
มาครับผมไปเลยครับ
โอเคออกตัวออกตัวสวยงามมากครับตอนนี้เราได้หมาป่ามากี่ตัวแล้วครับลูก
หนึ่งตัวครับผม
เฮ้ย หนึ่งอะไรวะ
สามตัวครับผม
ใช่แล้วครับนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานยูนิคอร์นเลี้ยงหมาป่ามีอีกไหม
อืมยังไม่เจออีกครับ
โอเคไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มี
เฮ้ยหมาป่าครับพ่อ
โอ้โหเจออีกแล้วเหรอ
สามตัวครับ
โอเคแป๊บนึงนะพ่อเบิกซอมบี้ก่อน1 2 3ไปลุยเลยครับยูนิคอร์นออกล่าหมาป่านี่ถือศพไปเลยลูก
ครับผม
อุ้ยไปหาลูกตัวนึงว่ะอีก2ตัวน่าจะของพ่อนะเดี๋ยวเราต้องรีบนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันกัดกันเองไงโอเค
อืม
เอาละแล้วก็หมู่บ้านนี้เราก็จะปล้นอีกครั้ง
ยูนิคอร์นจอมโจร
เราเจอหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งนะครับหมู่บ้านนี้น่าจะโอ้โหขนาดพอๆกับหมู่บ้านแรกน่าจะไม่มีอะไรมากนะก็เดี๋ยวเก็บศพซอมบี้ไปแล้วกันนะครับผมเอาไว้จับหมา
ครับผม
และนี่ก็คือรถไฟของยูนิคอร์นที่เตรียมเหยื่อไปล่าหมาป่านะครับ <laughs> ห้อยเต็มไปหมดเลยเอาล่ะหมู่บ้านนี้น้องรีบอร์นน่าจะโด้หมดแล้วเฮ้ยว่าแต่หมาป่าเรามีกี่ตัวนะลูกเอามาติดรถไฟหน่อยสิเอามานับจำนวนหน่อยเร็ว
ได้ครับผม
1 2 3 4 5อ๋อมี5ตัวเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนจะหายไปตัวหนึ่งนะเนี่ยมันน่าจะออกไปเที่ยวมั้งเนี่ยอุ้ยแล้วดูเหมือนข้างหน้าจะมีอีกฝูงใหญ่เลยว่า4ตัวว่ารีบอร์น
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวพ่อไปล่อมาให้รีบอร์นเตรียมป้อนเหยื่อมานะ
ครับผม
เข้ามาเลยไอหมาน้อยป้อนเหยื่อป้อนเหยื่อระวังโดนหมากัดนะก็ถือว่าสวยงามมากนะครับได้หมาเพิ่มมาอีก4ตัวรวมกับของเก่าก็จะเป็น9ตัวนะครับความฝันที่จะใช้ยูนิคอร์นเป็นจ่าฝูงนี่คือใกล้เข้ามาละ
ใช่แล้วครับใกล้แล้ว
อุ้ยพ่อเผื่อยิงหมาป่าตัวนี้ตายเลย
โอ้ ไม่เป็นไรครับเราจะ
โอ้ไม่
ใช้ศพของหมาป่าตัวนั้นให้เป็นประโยชน์ครับ
โอ้โหพ่อปืนลั่นไงเมื่อกี้
น่าสงสารจังเลย
พ่อว่าจะเอามันไปติดหลังคาซะหน่อยปืนลั่นใส่หัวหมาไอโบ้ตายเลย
ก็มือพี่ลั่นไปเองโอ้โอยโอ้โอย
โอ้เศร้าเลยว่ะโอ้ตอนนี้พ่อว่าเราต้องซื้อสังกะสีมาปิดหน้าต่างหน่อยไหมครับ
ก็ดีนะครับมันยิงเราไม่หยุดเลยครับ
ใช่แล้วหัวยูนิคอร์นมันโตด้วยไง
อืมเราแบบเราอ้วนด้วยครับ
คือโดนง่ายมากใช่ไหม
นะครับโดนง่ายมากเราตัวอ้วน
<laughs> โถอ้วนเฉย เดี๋ยวนะหมาเราโดนคาวบอยยิงตายเหรอ
เฮ้ย
โอ้ไอโบตัวนี้ มันไปแล้วลูกดูดิ
ไอ้โบ
โอ้ไม่นะไอโบ
มาครับผมขุดหลุมให้ครับ
เดี๋ยวพ่อไปแก้แค้นแป๊บนึงมันบังอาจฆ่าหมาจอห์นวิกนี่ไงนี่ไง ส่วนไอ้ 4-5 ตัวข้างบนที่เหลือน่วมเลย <laughs> หลอดแดงหลอดส้มหลอดเหลืองโอ้โหน่วมจัด
น่วมเชีย มีตัวหนึ่งตายด้วยครับ
อีกแล้วเหรอ
เนี่ยครับพ่อผมขุดหลุมให้ครับ
เอ๊ะโอ้โหนั่นมันโยนทิ้งนี่โอเคครับงั้นเดี๋ยวพ่อเก็บมันใส่กระเป๋าดีกว่าวะมันจะได้ไม่ตกอยู่ในอันตรายมาอยู่ในกระเป๋าโดเรมอนนี่โอเคครับเพียงเท่านี้หมาทุกตัวก็จะปลอดภัยอยู่ในกระเป๋าไปกันต่อ
พ่อครับพ่อไม่เก็บอีกตัวใส่กระเป๋าหรอครับตัวที่อยู่ข้างๆพ่ออ่ะ
โอ้โทษทีครับแหมตาแป๋วเลยตัวนี้ เฮ้ยแล้วนั่นมันฝูงหมาป่านี่
เฮ้ย
โอ้ไปเลยครับรีบอลคนจับแล้วกันเดี๋ยวพ่อคนหยิบใส่ถุง
ครับผม
และเรียบร้อยครับโอ้โหจับได้9ตัวไม่ใช่สิเมื่อกี้5ตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
รวมกับของเก่าเป็น9นะครับทันเวลาก่อนฟ้ามืดพอดีรีบไปเลยดูเหมือนว่าน้องยูนิคอร์นของเรานะครับน้องรีบอร์นตอนนี้จะจับหมาป่าได้เก่งขึ้นมีในกระเป๋าพ่อและ9ตัวนะลูกคิดว่าเราจะใช้หมาป่าพวกนี้ในการทำอะไรดีครับ
เอาไปจัดการกับนิโคลาเทสลาครับผม
เฮ้ยน่าสนใจนะเพราะว่าพ่อเห็นใน TikTok บ่อยๆเขาชอบเอาไปตีบอสโรงไฟฟ้าใช่ปะ
ครับผม
โอ้แล้วนั่นข้างหน้าหมู่บ้านใหญ่เลยครับได้เวลาจอมโจรยูนิคอร์นปล้นธนาคารอีกแล้วมาเลยมาเลยนี่โอ้โห บูครับบูระเบิดระเบิดระวังระเบิดนะลูกอย่าเดินไปใกล้ศพมันนะมันบางทีมันก็ระเบิดได้นะครับ
ครับผมอย่าประมาท
แน่นอนยูนิคอร์นเราไม่ประมาทตอนนี้เรามีหมาป่าอยู่ในครอบครองทั้งหมด12ตัวครับซึ่งน้องรีบอร์นบอกว่ามันยังไม่พอนะครับผมแต่ปัญหาก็คือไม่เจอหมาป่าเลยนี่สิตอนนี้ก็เลยมีอยู่แค่12ตัวเท่าเดิมนะครับหวังว่าจะสู้ได้นะเนี่ย12ตัวพอไหมเนี่ยลูก
น่าจะพอนะครับ
จริงๆแล้วพ่อยังไม่เคยสู้กับบอสเทสลาอะไรนั่นเลยครับ
จริงเหรอครับ
ใช่เพราะที่ผ่านมาพ่อแอบใต้สะพานตลอดเลย
ใช้วิธีเดียวกันสินะครับ
บางทีก็แอบบนสะพานแต่วันนี้ในร่างของยูนิคอร์นสุดโหดสุดเฟี้ยวเราจะไปถล่มมันด้วยหมาป่า12ตัว
สองตัวจะไหวเหรอครับ
นั่นน่ะสิบวกกับยูนิคอร์นอีก2ตัวด้วยก็คือเราไงล่ะ <laughs> และอีกไม่นานดูเหมือนว่าเราจะถึง
<laughs>
80,000 เมตรกันแล้วนะลูกชาย
ใกล้แล้ว
และนั่นใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อุ้ยเดี๋ยวนะใครตีพ่อวะเหมือนจะมีคนยิงมานะเนี่ยรีบอล
เฮ้ยออกมาก่อนครับเราต้องเตรียมพร้อม
โอ้ยไม่ใช่แล้วซอมบี้ข้างหลังโอ้ยโอ้โหเกือบตายโดนซอมบี้ตุ๋ยเอาล่ะพันแผลรีบอลมีน้ำมันงูป่ะครับ
มีเยอะเลยครับผมซื้อไว้แล้ว
ขอหน่อยสิลูก มีเยอะไหมครับ
เยอะครับแล้วพ่อไม่ซื้อเหรอครับ
พ่อไม่มีตังค์ขอหน่อยสิ
อ๋อได้ครับผมให้3 อัน
โอ้ยขอบคุณครับเอาละเว้ยน้ำมันตรางูผมรู้คุณก็ใช้ตอนนี้เราสอยตัวบังเกอร์2ตัวไปแล้วใช่ไหม
ครับผมพ่อล่วงหน้าไปก่อนเลยครับผมอยากขับเข้าไปครับ
อ๋อได้เลยครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ตระกูลยูนิคอร์นบุกเข้าไป
บุก
พ่อบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้เราจะไม่หนี
เราจะไม่ซ่อนและแอบ
โอ้ จริงปะเนี่ยชัวร์นะห้ามแอบนะ โอ้รีบอร์นพูดทีไรนี่ลงไปแอบใต้สะพานทุกทีแต่วันนี้เราเป็นยูนิคอร์นเราจะไม่ยอมใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
งั้นพ่อหมุนเลยนะ
จัดเลยครับ
เรียบร้อยครับลูกพ่อหมุนแล้ว
มาเตรียมการข้างหน้าเลยครับ
รอพวกมันบุกเข้ามาเราจะไม่หนี
โอเคครับ ไม่ซ่อนแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปยึดป้อมด้านบน
ครับผม
ถ้าเกิดบอสมาเมื่อไหร่ส่งสัญญาณให้พ่อด้วยนะเพราะว่าพ่อจะเอาหมาป่าไปกัดพวกมัน
ครับผม
ว่าแต่ไอ้ปืนนี่มันยิงยังไงวะ
อ๋อเหมือนว่าจะยิงไม่ได้นะครับ
เอานึกว่ายิงได้ไม่เป็นไรเรายังมีปืนไรเฟิลสุดรักสุดโปรดยิงมันเข้าไป
ยิงเลย
สวยลูกกระหน่ำมันนี่พลังของยูนิคอร์นครับ <laughs> ยูนิคอร์นถือปืนใส่หมวกใส่เกราะโอ้นั่นลูกชายพี่เอง
เท่จัดผมจะปลุกใจลิงกังกูลีกูลีกูลีวาชาลิงกังกูลิงกังกู
มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับลิงกังกู
ลิงกัง อือ
ยิ่งเรามีคนน้อยเพียงใดชัยชนะก็จะยิ่งใหญ่เพียงนั้น
โหนี่มันพระนเรศวรมหาราช
<laughs> รู้ด้วยเนี่ย
รู้สิครับตอนเด็กพ่อเปิดให้ผมดูบ่อย
การกล้วยเมื่อไหร่บอสจะมาเนี่ย
เหลือแค่นาทีเดียวเองนะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิเราต้องใช้สิ่งนั้นแล้วล่ะจงตื่นเราหมาป่าของข้า ไปเลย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 
อ๋อ
<laughs> เก็บกระสุนปืนของลูกไว้เถอะเพราะว่าหลังจากนี้เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ไปเลยไอ้บูโน่หมาพ่อเองชื่อบูโน่
โอ้
ลูกลองมองไปที่สมรภูมิด้านหน้าเราสิมันลาบเป็นหน้ากองด้วยฝูงบูโน่ของพ่อ
<laughs> เหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึง30 วิแล้ว
แล้วไหนบอสเทสลาล่ะครับ
เราคงไม่ได้ประกอบชิ้นส่วนมานะครับมันเลยไม่โผล่มา
เอ้าเหรอ
ครับผม
เอ้าอย่างนี้เราก็รอเกอร์เลยดิ
ใช่ครับล็อกเกอร์เลย
เอ้าอ๋อคือเราต้องประกอบมันก่อนเหรอถึงจะมีบอสออกมาให้ตีเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วไม่บอกเอ้าแล้วเรียบร้อยโอ้โห คือบอสไม่ออกมาเพราะเราไม่ได้ต่อขาต่อแขนมันสินะ
ใช่ครับ
โอ้จบเลยฝูงหมาป่าที่เตรียมมา
สุดยอด
ครับ สุดยอดอะไรล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวการผจญภัยของยูนิคอร์น2ตัวในคลิปนี้นะครับ เท่านี้ก็ยืนยันได้แล้วว่า class horse คนที่เล่นผ่านในวัน April Fool Day เนี่ยจะได้เป็นยูนิคอร์นนะครับผม เท่จัดๆ ส่วนเรื่องที่ว่าเราจะเอาหมาป่าไปกัดกับเทสลานั้นคลิปต่อไปแล้วกันนะ เพราะว่าลูกพี่ไม่บอกนี่ว่ามันต้องต่อขาด้วย โอ้
ผมก็ลืมเหมือนกันครับว่ามันต้องต่อขา
นั่นน่ะสิ อุตส่าห์จับหมามาตั้งหลายตัว เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หวังว่าจะสนุกสนานกันอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย
แน่นอน
สำหรับวันนี้ bye bye ครับ
บ๊ายบายครับผม ลิงกังกู
ลิงกังกูลีกูลีกูลีวาชาลิงกังกูลิงกังกูลิงกังกูลีกูลีกูลีวาชาลิงกังกูลิงกังกู
โอ้โห น่าจะได้ฟังทั้งคืนนะวันนี้